ตามตำนานใน อี พี นี้ครับ เอาใจสายมูที่ชอบเที่ยวไปกับทริป เส้นทางหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สามวันสองคืน ไปกับเส้นทางสงขลาและปัตตานี มูให้ปังเที่ยวให้เพลิน ไปกับททท รับรองว่างานนี้อิ่มทั้งบุญ อิ่มท้องกันอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี รายการตามตำนานทุกท่านครับทริปนี้ผมจะพาทุกท่านมาตามรอยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกันที่วัดต้นเลียบแห่งนี้ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่เรียกกันว่าเป็นต้นกำเนิดของหลวงปู่ทวดพระเกจิชื่อดังในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยความสำคัญนะครับวัดต้นเลียบแห่งนี้จะมีต้นเลียบศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าบิดามารดาของหลวงปู่ทวดท่านได้นำรกของหลวงปู่ทวดมาฝังไว้ที่โคนต้นเลียบแห่งนี้ครับ
สำหรับใครที่มาวัดต้นเลียบ ก็นิยมมากราบไหว้เพื่อขอพรที่ต้นเลียบแห่งนี้ โดยมีความเชื่อว่าหากใครได้มากราบไหว้แล้ว จะช่วยให้มีชีวิตรากฐานมั่นคง นอกจากต้นเลียบที่สำคัญแล้ว ก็ยังมีวิหารที่ประดิษฐานรูปปั้นทวดหูและทวดจันทร์ โดยทั้งสองคนเป็นบิดามารดาของหลวงปู่ทวด เมื่อขอพรทวดหูและทวดจันทร์แล้ว บริเวณใกล้ๆก็ยังมีวิหารประดิษฐานรูปปั้นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อันสง่างาม
คุณผู้ชมครับและนี่แหละฮะวัดต้นเลียบจังหวัดสงขลาครับเป็นสถานที่เกิดของหลวงปู่ทวดในวัยเด็กใครที่มีโอกาสมาจังหวัดสงขลานะครับก็ควรหาโอกาสมากราบไหว้สักการะบูชาสักครั้งหนึ่งในชีวิตโดยวัดต้นเลียบแห่งนี้นะครับจะอยู่ที่ตำบลดีหลวงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเปิดทำการตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นครับ
อิ่มบุญกันเลยนะครับ Koboykrush ไม่รู้ว่าแอบขอพรกันเรื่องอะไรบ้างนะครับเนี่ย แต่วัดเดียวก็คงไม่พอ มาทั้งทีก็ต้องจัดเต็มแบบสายมูกันต่อ ที่วัดดีหลวง อีกหนึ่งวัดสำคัญ สายมูไม่ควรพลาด
คุณผู้ชมครับผมอยู่กับพระนิเวศเตชวโรครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสครับกราบนมัสการพ่อครับ
อ่าเจริญพร
พ่อครับโบสถ์แห่งนี้นี่คือตั้งอยู่ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ทวดนี่คือเห็นเขาบอกว่าโบสถ์เนี่ยเป็นสามเณร
ใช่ก็คือในสมัยนั้นเนี่ยเมื่อสมภารจวงเจ้าวาดรูปแรกของวัดดีหลวงแห่งนี้เนี่ยเขานิมนต์มาจากวัดพระโคะแล้วก็ได้มาจำพรรษาอยู่วัดดีหลวงแล้วก็แต่งตั้งให้ท่านเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดดีหลวงรูปแรกโบสถ์นี้ก็สร้างมาก่อนแล้วแต่ว่าโบสถ์เมื่อก่อนยังไม่มีฝาผนังคือโบสถ์เนี่ยจะมีประมาณแค่นี้ฝาผนังเนี้ยไม่มี
ครับ
นะแล้วก็หลังจากที่ท่านมาอยู่แล้วเนี่ยก็ท่านได้อุปการะเด็กชายปูเด็กชายปูก็คือหลวงปู่ทวดนั่นเอง
ครับ อ๋อ
ตอนที่ยังไม่ไม่บรรพชาสามเณรท่านก็เอามาดูแลเพราะว่าพ่อแม่ของเด็กชายปูเนี่ยจะต้องไปทำไร่ทำนา
ครับ ครับ
ท่านก็มาดูแลจนถึงอายุที่พอจะบรรพชาเป็นสามเณรได้ท่านก็นำมามันมาบรรพชาเป็นสามเณรท่านก็เป็นอุปัชฌาย์
ครับ
แล้วก็เป็นหลวงลุง
อืม
สมภารจวงเป็นพี่ชายของแม่หลวงปู่ทวด แล้วก็ได้นำสามเณรปูมาบรรพชาตรงหน้าพระพุทธรูปปางรมานวิชัยในอุโบสถ
อ๋อ อ๋อเหรอ
แล้วพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยมีลักษณะพิเศษก็คือว่าทางชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าหลวงพ่อยิ้มหิ้วนกคือพระพักตร์ท่านเนี่ยถ้าจะสังเกตดูท่านจะเหมือนกับยิ้มอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คำว่าหิ้วนกเนี่ยเป็นคำผวนของชาวปากใต้
ใช่ แปลว่า
แปลว่าหกนิ้วอ่าเมื่อเราจะ
อ๋อหกนิ้ว
เดินไปสังเกตดูใกล้ๆเนี่ยจะมีมืออยู่ข้างหนึ่งที่มีลักษณะพิเศษคือสร้างมาหกนิ้วณอุโบสถหลังนี้เนี่ยถ้าเราจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอบเข้ารับราชการการทำมาค้าขายก็ส่วนมากจะประสบผลสำเร็จเวลาเรามากราบไหว้หลวงปู่ทวดเนี่ยนะ
ฮะ
การที่เราจะขอพรท่านเนี่ยนะเราไม่ต้องมูอะไรมากมายเราขอพรท่านให้เรานั่งสมาธิแล้วกำหนดจิตจดจ่อต่อเนื่องกับการเป็นสมาธิของเราถ้าเราตั้งความปรารถนาแล้วเราทำอย่างเงี้ยรักษาศีลทำทานบ้างต่อเนื่องไปเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจขึ้นเอง
และสำหรับใครที่อยากมาสักการะและบูชา ก็สามารถมากราบไหว้หลวงปู่ทวด ปางนั่งสมาธิสีดำองค์ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคลได้ตั้งแต่เช้าจนถึงห้าทุ่มเลยล่ะครับ หลังจากที่เราได้ท่องเที่ยวสายมูกับวัดดีหลวงกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาท่องเที่ยวกันต่อที่วัดพระโคะหรือวัดราชประดิษฐาน
คุณผู้ชมครับอยู่กับมัคคุเทศก์ตัวน้อยฮะน้องเบลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเบลนี่มีตำแหน่งทำอะไรฮะ
เบลเป็นนักเล่าเรื่องของชุมชนท่องเที่ยวตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวด
ก็บอกอยากรู้จริงที่วัดพระโคครับเจดีย์แห่งนี้ครับมีความสำคัญเกี่ยวอะไรกับหลวงปู่ทวดฮะ
คือหลังจากหลวงปู่ทวดกลับมาจากอยุธยา ท่านก็มาจำพรรษาแล้วก็มาบูรณะวัดพระโคะค่ะแล้วก็การที่ท่านไปอยู่อยุธยามา
อืม
ท่านก็เลยขอการบูรณะขอทหารจากทางอยุธยามาค่ะ
อืม
กว่า ห้าร้อย นายมาบูรณะเจดีย์แห่งนี้ ซึ่งก็เป็นเจดีย์คู่วัดพระโคะเรียกกันว่าพระสุวรรณมาริขเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุค่ะ
ครับ
เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำค่ะ ซึ่งที่นี่จะมีการห่มผ้าค่ะ พระสุวรรณมาริขเจดีย์นี้
ครับ
ในวันสำคัญก็คือวันสมโภชสมเด็จเจ้าพระโคะ
อืม
วันพฤหัสแรกข้างแรมเดือนยี่ค่ะ อันนี้คือไฮไลท์สำคัญหลักๆสถานที่สำคัญเลยค่ะ
ครับ
หลังจากที่ได้ชื่นชมความสวยงามของพระสุวรรณมาลิก เจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุกันไปแล้ว Koboykrush สายมูตัวพ่อก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปไหว้ขอพร ภายในวิหารหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เพื่อความเป็นสิริมงคลกันสักหน่อยครับ
ตอนนี้เราอยู่ในวิหารหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่วัดพระโคนะครับเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้สำคัญมากใครนะครับที่อยากมาขอพรหรืออยากจะมาสอบถามชีวิตมาขอเรื่องดวงมาเซียมซีทำนายนะฮะเขาบอกว่าเซียมซีที่นี่แม่นมากครับ ผมจะลองดูนะครับ
เซียมซีจะแม่นแค่ไหน แต่สังเกตจากสีหน้าของ Koboykrush แล้ว สงสัยจะดวงดีเกินคาดเลยนะครับเนี่ย ยิ้มขนาดนี้เนี่ย <laughs> จบไปอีกหนึ่งวันกับทริปเส้นทางหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลังจากกลับไปนอนพักเอาแรงกันไปที่เรียบร้อยแล้ว Koboykrush สายมูตัวพ่อก็ได้นัดหมอไว้หมอดูโอปป้าสุดหล่อไว้ที่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีแห่งนี้
สวัสดีครับสวัสดีโกบอยครับผม
สวัสดีครับ เขาเรียกว่าถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียกหมอดูโอป้า
ครับ
วันนี้มา
ครับ
ถ่ายรายการ
วันนี้มาถ่ายรายการโปรโมทนะครับให้กับทางภาคใต้นะครับวัดหลวงปู่ทวดเส้นทางรอยหลวงปู่ทวดทั้งหมด
อ่า ครับ ไหนๆมาแล้วขออนุญาต
ครับ ครับ
พาผมไปมูหน่อยวิธีกราบไหว้หลวงปู่ทวด
ฮะ เดี๋ยวพาโกบอยไปกราบไหว้หลวงปู่ทวดได้เลยฮะ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะลองวิชากับหมอไว้เลย
ครับผม ครับ
ดูดวงผมหน่อย
ยังไม่ทันจะไปไหว้พระเลยนะครับเนี่ยคุณโกบอยก็ให้หมอไว้ดูดวงกันซะแล้ว ก่อนที่จะไปดูดวงกันขอเข้าประวัติวัดช้างให้สักเล็กน้อย วัดช้างให้หรือวัดช้างให้ราชบูรณารามเป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดปัตตานีมีความสำคัญเนื่องจากเป็นวัดที่หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดโดยตามตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งที่หลวงปู่ทวดเดินทางด้วยเรือสำเภาในขณะเดินทางก็ได้เกิดพายุทำให้เรือไม่สามารถเดินทางได้ทำให้ชาวบ้านบนเรือขาดแคลนน้ำดื่มหลวงปู่ทวดจึงได้แสดงอภินิหารด้วยการหย่อนเท้าลงน้ำทะเลแล้วทำให้จืดเพื่อทำให้ชาวบ้านรอดตายจากเหตุการณ์นั้นตั้งแต่นั้นมาชื่อเสียงของท่านก็ขจรกระจายไปทั่วและต่อมาหลวงปู่ทวดก็ได้มรณภาพที่ประเทศมาเลเซียแล้วได้นำพระศพกลับมาที่วัดช้างให้แห่งนี้
สิ่งหนึ่งที่เกิดมาที่นี่เลยควรจะมากราบอะไรยังไงก่อน
ครับผมจุดแรกนะครับผมก่อนที่จะเข้าวัดเราจะเห็นสถูปเจดีย์นะครับตรงนี้ครับเป็นที่เก็บอัฐิของหลวงปู่ทวดครับโกบอยครับผมเพราะฉะนั้นท่านใดที่มานะครับตรงบริเวณทางรถไฟนะครับเดินเข้ามาข้ามมานิดนึงนะครับก็กราบที่สถูปเจดีย์ก่อนนะครับเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะครับในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยเดี๋ยวเราจะมูแบบเฉพาะเจาะจงเลยแล้วกันว่ามูยังไงให้ปังโกบอยเกิดราศีอะไรนะ
อ่าฮะ อ๋อฮะ ครับ อืม อืม ถ้าเขาบอกเป็นราศีกุมครับเกิดวันพุธกลางคืน
พุธกลางคืนราศีกุมนะฮะ
ที่เจ็ด มีนาคม
ราศีกุมวันพุธกลางคืนปีนี้ควรไหว้ราหูนะครับแล้วก็จะมีโชคใหญ่นะครับแต่ว่าจะมีเกณฑ์ที่ต้องไหว้หลวงปู่ทวดเพื่อที่คุ้มครองดวงฮะ
อ่า เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวช่วงตุลาเนี่ยดาวพฤหัสจะเป็นมหาอุด
ฮะ
คำว่ามหาอุดคือได้อะไรใหญ่ๆราศีกุมนะครับจะได้ความสำเร็จแบบใหญ่ๆเพราะฉะนั้นโกบอยเนี่ยไหว้หลวงปู่ทวดเลยนะครับถือว่ามาถูกตัดสินใจมาถูกต้องเลยครับ
อ่า จริงป่ะ สาธุสาธุสาธุ
เพื่อความเป็นสิริมงคลก็ต้องเข้าไปกราบไหว้วิหารสมเด็จหลวงปู่ทวด ซึ่งภายในวิหารประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ทวดเท่าองค์จริง หลายๆคนส่วนมากนิยมจะมาขอเรื่องหน้าที่การงานกันครับ
มาขอหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จ
ก็มาขอเรื่องหน้าที่การงานเหมือนกันค่ะ แล้วก็ให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ รู้สึกว่ามากราบไหว้แล้วก็สบายใจดีค่ะ
นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา แล้วบริเวณนี้เราจะเห็นสังเกตเป็นช้างนะครับ
ครับ
ก็บางคนก็คือมาเพื่อมาขอเสี่ยงทาย
อืม
นะครับในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะครับก็เราก็จะขอแค่หนึ่งอย่างที่อยากได้มากที่สุด
ครับ อืม อันนี้คือระหว่างเป็นขอหรือตั้งเป็นคำถามหลวงปู่
ครับผมจริงๆได้ทั้งสองนะครับก็อยู่ที่ว่าจะจุดประสงค์อะไรอยากขอเรื่องไหนหรือมีคำถามอะไรที่อยากถามได้เลยครับ
ครับ ครับ อ่าโอเคครับผม
หลังจากกราบขอพรหลวงปู่ทวดกันไปแล้ว Koboykrush ก็ไม่พลาดที่จะถามเรื่องดวงกับหมอไว้ ว่าราศีกุมเนี่ยดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
คนที่เกิดลัคนาหรือราศีกุมครับดาวประจำตัวคือราหู
อืม ครับ
นะครับแล้วปีนี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาราหูย้ายแล้วก็ย้ายเข้ามาเรือนตัวเองเขาเรียกว่าได้มาตรฐานเกษตรคือความมั่นคงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับแล้วก็ราศีกุมด้วยเนี่ยเหมือนเป็น double ของราหูเลยการบูชาราหูเนี่ยจะมีอยู่สองแบบหลักๆครับคือหนึ่งบูบูชาเพื่อให้ได้โชค
ครับอืม
กับสองคือให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้คุ้มครองดวง
อืม ครับ
ครับเพราะฉะนั้นของโกบอยอาจจะอยู่ในโหมดของการที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านออนไลน์เพราะราหูเนี่ยเข้าทางในด้านออนไลน์ดี
มาเรื่องของความเกี่ยวโยงเกี่ยวกับคนที่เกิดพุธกลางคืนหรือราศีที่เขาเรียกอะไรนะเกี่ยวกับ
ครับ ราศี กุม
อ่าเป็นราศีของผมราศีกุมแต่เกี่ยวกับพระราหูเนี่ยเกี่ยวอะไรกับวัดช้างให้
ครับ เกี่ยวกับพระราหู จริงๆพระการบูชาหลวงปู่ทวดเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็คือขอพรในเรื่องของการแคล้วคลาดนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนคนเกิดราศีกุมเนี่ยดวงจะชอบมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเหมือนเกี่ยวกับเรื่องของความท้าทายการเสี่ยงนะครับการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยที่เกิดวันพุธกลางคืนราศีกุมนะครับก็ไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดนะครับเพื่อคุ้มดวงฮะ
หลังจากที่ได้กราบไหว้บูชาหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้กันไปแล้ว หมอไว้ก็ได้แนะนำให้เรามามูกันต่อที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว อีกหนึ่งสถานที่ที่คนไทยเชื้อสายจีนในปัตตานีให้ความเคารพและศรัทธา
คุณผู้ชมครับและอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เราสองคนอยากให้ทุกท่านมานั่นก็คือ
ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวจังหวัดปัตตานีครับ
การมาบนบานศาลกล่าวหรือมาไหว้เนี่ยเขาบอกว่าแก้ปีชง
ปีชงก็จะมีปีกุลนะครับ ปีกุลเนี่ยชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตามด้วยปีมะเสงก็เป็นปีที่ตรงกับปีนี้นะครับ
อ่า
อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะแบ่งมาแบบนี้ แล้วก็ปีขาน
อืม
แล้วก็ปีวอกนะครับ
ปีวอก
ปีปีขานเนี่ยจะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องการการเปลี่ยนแปลง ส่วนปีวอกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์นะครับพาไปมูกันดีกว่าเพราะไหนๆมาปัตตานีแล้วที่นี่เลยไม่ควรจะพลาด
ครับผมได้
เข้าไปฮะ
การมากราบไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่จังหวัดปัตตานีแห่งนี้จะต้องเริ่มต้นไหว้จากขั้นตอนที่หนึ่งไหว้เทวดาฟ้าดินพร้อมกับธูปห้าดอกขั้นตอนที่สองไหว้เทพประตูซ้ายขวาธูปข้างละหนึ่งดอก หลังจากนั้นไหว้วนในศาลเจ้าอีกสิบสองจุดภายในศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว จนครบนำขวดน้ำมันไปเติมตามจุดต่างๆจากนั้นนำกระดาษไปเผาในอุโมงค์ที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อเป็นการขจัดสิ่งไม่ดีออกไป
ครั้งที่แล้วเนี่ยมาขอในเรื่องงานแล้วแล้วก็สำเร็จแล้วก็บอกกับท่านเลยว่าถ้าสำเร็จได้มีโอกาสเนี่ยจะมาขออีกครั้งนึงแล้วก็จะกลับกลับมากราบไหว้อีกครั้งนึงแล้วครั้งเนี้ยก็เลยได้มีโอกาสอ่ะอยากมาชวนน้องๆมาชวนมาก็มากันนะคะ
ยังขนลุกอยู่เลยครับตอนเนี้ยไม่คิดว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันจะแบบเป็นใจ
หลังจากการมาไหว้ครั้งนี้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าที่ปัตตานีแห่งนี้นะฮะยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่อาจารย์บอกว่าโกบอยควรจะไปเช็คอินที่นี่นั่นคือที่
ครับ ห้ามพลาด มัสยิดนะครับผม
จริงๆแล้วการไปมัสยิดปัตตานีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเป็นชาวพุทธเราสามารถเข้าไปกราบไหว้ไปท่องเที่ยวได้
อ่า ครับ เอ่อ จริงๆก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วกันนะครับ เพื่อไปดูสิ่งใหม่ๆนะครับ บางคนไม่เคยไปก็อยากจะแนะนำให้ไป เพราะว่าสถานที่มัสยิดแห่งนี้ครับ
อืม
มีความสวยสดงดงามมากๆครับ แล้วก็บรรยากาศน่าชมอย่างมากครับ
โอ้จะรออะไรล่ะครับคุณผู้ชมครับตามไปดีกว่ามัสยิดปัตตานีครับ
มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของผู้คนที่นับถืออิสลามในภาคใต้
และอีกหนึ่งจุดครับที่เกิดใครมาปัตตานีนะครับคุณควรจะมาเช็คอินที่นี่ที่นี่คือมัสยิดกลางปัตตานีครับเป็นสถานที่ที่ใครหลายคนบอกว่าสวยมากๆเพราะสถาปัตยกรรมภายในและด้านนอกนะครับเขาจำลองมาจากประเทศอินเดียนั่นก็คือทัชมาฮาลครับคุณผู้ชมครับเราเดินไปชมความงดงามของที่นี่กันดีกว่าครับตามมาฮะ
อีกส่วนด้านในของมัสยิดจะเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับปฏิบัติศาสนกิจของชาวมุสลิมที่เรียกว่าการละหมาด ยิ่งในช่วงเทศกาลถือศีลอดของมุสลิมจะมีผู้คนทั่วทั้งจังหวัดปัตตานีมาร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมากๆ หลังจากที่ได้ชมความงามของมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีกันไปแล้วเราก็จะมารับประทานอาหารเมนูอาหารพื้นบ้านของพี่น้องชาวใต้กันต่อกับเมนูข้าวยำแต่จะอร่อยเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวไปลองกันครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ห้องอาหารบุหงาลายาครับโรงแรม ซี เอส ปัตตานี สวยมากดูดิการจัดวางในจานก็จะประกอบไปด้วยปลาป่นนะครับมะพร้าวคั่วตะไคร้ถั่วเผาแตงกวาขั้นตอนการกินนะครับผมอยากให้ทุกคนดูเขาบอกว่าจะต้องมาคลุกกันเคล้ากันก่อนนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดน้ำบูดูฮะ รสเสน่ห์ของมันคือว่าผมว่าน้ำบูดูนะต้องกินน้ำบูดู คุณต้องกินเลยอ่ะ อันนี้มันของอร่อยมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย และหนึ่งสิ่งครับที่ผมอยากจะบอกนะครับข้าวยำจริงๆเนี่ยเป็นอาหารของพี่น้องชาวปัตตานีเป็นอาหารเช้าของพี่น้องชาวปัตตานีครับ
โอ้โหจะหมดจานแล้วนะครับเนี่ยคุณโกบอย
ใครมีโอกาสมาจังหวัดปัตตานีนะ ถ้าเกิดว่า เป็นพี่น้องชาวพุทธเรานะวัดช้างให้สำหรับผมเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากและเป็นวัดที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมานานมากนะครับอยากให้มาเที่ยวส่วนพี่น้องชาวไทยจีน นะครับศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนี้สำหรับผมเนี่ยก็มีประวัติมายาวนานแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยข้างในศาลเจ้านะครับมีประวัติศาสตร์นะครับกษัตริย์ไทยเราหลายพระองค์เนี่ยท่านก็ มากราบไหว้ที่นี่ก็เยอะพอสมควร ส่วนถ้าเกิดพี่น้องชาวมุสลิมนะครับมาท่องเที่ยวที่นี่ก็น่าจะเป็นมัสยิดใจกลางปัตตานีเนี่ยก็สวยมาก แล้วถ่ายรูปที่สำคัญที่สุดถ่ายรูปสวยมากๆเลยมีโอกาสเข้ามาครับแล้วมาเยี่ยมชมสถานที่อย่างนี้นะครับตอนนี้ผมก็ขอดื่มด่ำ กับอาหารก่อน อร่อยมาก
กินขนาดนี้ก็คงต้องปล่อยให้แกกินแล้วกลับไปพักผ่อนแล้วล่ะครับ เริ่มต้นวันที่สามของทริปทริปเส้นทางหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเช้าอันสดใสเราก็ไม่พลาดที่จะหาอาหารเช้ารองท้องกันสักหน่อยกับร้านไก่ทอดหาดใหญ่มีนาจะอร่อยเด็ดแค่ไหนก็ต้องให้ Koboykrush ของเราไปลองกันครับ
เข้าสู่ช่วงวันที่สามครับและช่วงนี้คือช่วงกินกับโกครับคุณผู้ชมครับด้านหลังผมนี้นะครับคือตลาดกิมหยงและทางทททหรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับโดยแอปพลิเคชันมูทั่วไทยไปกับ เอ ไอ แนะนำผมมาว่าโกบอยต้องมากินไก่ทอดหาดใหญ่มีนาครับเขาบอกว่าร้านนี้นะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติมากินกันเยอะมากรสชาติจะเป็นยังไงร้านอยู่ด้านหลังผมนะตามมาครับ มาส่วนใหญ่เขาจะมาทานอะไรครับ
ทานข้าวหมกค่ะข้าวหมกไก่ทอดแล้วก็ข้าวเหนียวไก่ทอด
เออ ส่วนใหญ่ลูกค้าเราจะเป็นคนไทยหรือคนมาเลเซีย
ทั้งทั้งสองเลยค่ะทั้งไทยทั้งมาเลเซียแต่ถ้าเปิดเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเยอะ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ร้านเปิดสี่สิบเอ็ดปีค่ะค่ะ
มาที่นี่ถ้าเกิดใครขับรถมาจอดแถวไหนฮะ
ต่อจะมีซ้ายมือแล้วก็เส้นตรงนะคะจอดขาวดำจอดได้ขาวแดงจอดไม่ได้นะคะ
อืม เราไปดูหน้าร้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมอยากจะชิมมากๆเลย นี่ก็คือข้าวหมกไก่นะครับ เป็นข้าวเพียวๆล้วนๆแล้วก็มีไก่ทอด อื้อหือแค่กลิ่นก็เย้ายวนแล้วครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวครับ ราดกับหอมเจียว ตามด้วยน้ำจิ้มนะครับ มาชิมกันดีกว่าฮะ รสชาติจะเป็นยังไง เริ่มกันที่ ตัวน่องก่อนเลย โอ้โหดูดิ ใหญ่มาก โอ้โหอร่อยมาก
อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยนะครับเนี่ยโกบอย
อร่อยมาก โอ้โห คุณผู้ชมครับ ขอตัว เติมพลังก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปศาลหลักเมืองที่อำเภอหาดใหญ่กันครับ ตอนนี้ผมก็เติมพลังนิดเดียว สักครู่นะครับผม
อิ่มอร่อยกับไก่ทอดหาดใหญ่มีนากันไปแล้ว คราวนี้ได้เวลาเดินทางออกไปมูกันต่อครับ ที่วัดคอหงหาดใหญ่ โดยที่นี่มีองค์ราหูและองค์จตุคามรามเทพที่สายมูไม่ควรพลาด
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ปอนครับ ผู้ที่ดูแล สวัสดีครับ พี่ปอนครับ ขั้นตอนเวลาเรามากราบไหว้องค์พ่อจตุคาม
ครับ
ที่แห่งนี้นะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้าง บอกผมนิดนึง มีใครกราบขอได้ไหว้รับแล้ว มีผลกับตัวเองเยอะขนาดไหน
ถ้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นผล
วันนี้บอกมีมาแก้บนด้วยนะ มีมารำแก้บนด้วย
มี มีมารำแก้บนครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับ ยังไงแล้วพี่ปอนครับ พาผมไปมูหน่อย
คนไหนที่ไปเที่ยววัดคอหงแล้วต้องการบูชาองค์พระราหู การที่จะบูชาองค์พระราหูและองค์จตุคามรามเทพได้ โดยต้องใช้ธูปสามสิบห้าดอกด้วยกัน จุดที่หนึ่งเป็นการไหว้ขอพรองค์จตุคามรามเทพ จุดที่สองกระถางด้านซ้ายพระราหูกลางวัน จุดสามกระถางด้านขวาพระราหูกลางคืน จุดที่สี่เท้าพิทักษ์ จุดที่ห้าเท้ารักษา เพื่อขอพรจากร้ายกลายเป็นดี หลังจากมูองค์พระราหูและองค์จตุคามรามเทพกันไปแล้ว คราวนี้เรามาต่อกันที่ศาลหลักเมืองหาดใหญ่ หรือศาลเจ้าซาเจียงกุล
นี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสายมูสำหรับทุกคนที่มาอำเภอหาดใหญ่ครับ ด้านหลังผมนี้นะครับคือศาลเจ้าซาเชียนกุลครับ แล้วก็ด้วยความเมตตาครับ ผมอยู่กับท่านประธานครับ สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้สายมูทุกท่านนะฮะผมนายนิติจีรนครนะครับเป็นประธานศาลเจ้าซาเจียงกุลหาดใหญ่นะฮะเนื่องจากที่ผมรับมาเป็นประธานที่นี่เนื่องจากอากงตั้งสามองค์ไปตามผมที่บ้านว่าให้มาช่วยที่นี่ซาเจียงกุลแปลว่าสามแม่ทัพในอากงซาเจียงกุลนี่เป็นแม่ทัพในราชวงศ์ซังราชวงศ์ซังเป็นราชวงศ์ที่สองของประเทศจีน
ครับ
นะฮะ
อืม
เมื่อ สามพัน กว่าปีก่อน
ทีนี้ถามคุณอานิดนึงครับศาลแห่งนี้นะครับ มีอายุประมาณกี่ปีมาแล้วครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบปีแล้วครับ
โอ้โห นานมาก
ครับ
ศาลหลักเมืองหาดใหญ่ หรือศาลเจ้าซาเจียงกุล โดยผู้ที่นับถือจะมากราบไหว้ขอความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นอกจากนี้ยังมีองค์เทพซาเจียงกุล ที่มีผู้คนมาขอพรด้านสุขภาพ ให้แข็งแรง มีโชคมีลาภ มีความมั่นคงในชีวิต อยู่เย็นเป็นสุข ให้ทำการค้าดีอีกด้วยครับ
อันนี้ก็คือจุดกำเนิดนะครับ
ครับ
เป็นเสาหลักเมืองของอำเภอหาดใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยที่มาที่นี่กันครับ
ที่นี่มีนะมีทั้งมีทั้งคนไทยมีทั้งคนมาเลเซียครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมากันใช่ไหมฮะ
เออเขาจะมากันครับก็จะมาไหว้นะ
อ่ะคลิปนี้นะครับถือว่าเรามามูได้สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ วันนี้ยังไงแล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงแล้วท่านประธานเชิญชวนหน่อยใครที่อยากจะมามูมาได้ที่ไหนอย่างไรครับ
ครับ ศาลหลักเมืองหาดใหญ่หรือว่าศาลเจ้าซาเจียงกุลที่นี่นะฮะตั้งอยู่ในที่วัดหงส์ประดิษฐารามหรือเรียกเขาเรียกว่าวัดโกหง
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและก็แอปพลิเคชันมูทั่วไทยไปกับ เอ ไอ ครับที่ให้ผมมาเปิดประสบการณ์ในการมูในครั้งนี้ครับขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
จบกันไปแล้วนะครับกับทริปเส้นทางหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สามวันสองคืน เรียกว่าอิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งของกินอร่อยๆ แถมยังได้มิตรภาพดีๆ จากพี่น้องชาวใต้ เรียกว่าทริปนี้อบอุ่นมากๆครับ ทริปนี้คงต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และแอปมูทั่วไทยไปกับ เอ ไอ นอกจากนี้ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆ มาฝากกันอีกด้วยครับ กับโครงการ Mutiverse ไม่ว่าคุณจะเป็นสายมูมือใหม่ หรือสายมูขั้นเทพ เราขอเชิญทุกท่านมูไปด้วยกันกับดินแดนใต้ อย่างเช่น ทริป เส้นทางหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ทริปดีๆแบบนี้นี่เองครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าจ้า